สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ Mongkol on tour ก็ พาเพื่อนๆมา ชมบรรยากาศที่ ชมนาคาเฟ่นะครับ อยู่ที่ ตำบลจระเข้ใหญ่อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม วันนี้มารับลมชมวิวแล้วครับผม กับบรรยากาศสบายๆที่ชมนาคาเฟ่นะครับผม ด้านหน้าก็มีน้องควายโดนน้ำท่วมอยู่นะครับ นี่ก็เป็นเดือนธันวานะ 2564 ร่องรอยของน้ำที่ ท่วมเมื่อกลางพฤศจิกาก็ยังไม่ยุบเท่าไหร่นะครับผม บรรยากาศก็เป็นแบบที่เห็นเลยครับ ลมพัดเย็นดีครับ เดี๋ยววันนี้พาชมบรรยากาศสบายๆนะครับผม ตรงนี้ก็มีอาหารเครื่องดื่มแล้วก็กาแฟบริการนะครับ ที่ชมนาคาเฟ่นะครับผม เรื่องเวลาปิดเปิดก็สอบถามได้ทาง เพจ Facebook ของทางคาเฟ่ได้นะครับผม ว่าจะเปิดวันไหนบ้างนะครับผม ด้านบนก็สามารถขึ้นมา รับลมชมวิวได้นะครับที่ ชมนาคาเฟ่แห่งนี้นะครับผม ก็เป็นคาเฟ่ที่อยู่กลางทุ่งครับ บรรยากาศก็สบายๆลมเย็นๆนะครับผม เหมาะสำหรับการมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับผม แล้วก็มีอาหารเครื่องดื่มบริการนะครับ วันนี้ก็มากับไกด์บุญเลิศนะครับผม ผู้ชายซึ่งชอบกาแฟเป็นชีวิตจิตใจ ข้าวไม่ได้กินไม่เป็นไรขอให้ได้กินกาแฟนะครับผม วันนี้ก็พาเขามา พักผ่อนที่ คาเฟ่แห่งนี้นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมกับบรรยากาศสบายๆที่คาเฟ่ชมนาหรือชมนาคาเฟ่ครับบางปะมาสุพรรณบุรีนะครับผม ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Mongkol on tour ด้วยนะครับขอบคุณครับ